สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อยู่ตลาดหลัก35 ເຂົ້າຈີ່ບໍ່ຊື້ປະ? ເຂົ້າຈີ່
เข้าใจไหม
กรอบนะ ไข่เค็ม 12,000
เท่าไหร่นะ
12,000
เอาหมดนี่
เอาหมด 12,000
คือบ่เอาอีก
ฮะ
เอาอีกถุงหนึ่ง
เด้อ
เอาอีกถุงหนึ่ง
โอ้ย กินหมด
อยู่บ้านมีนมสองสาม
ฮะ
นม
นมไปซื้ออยู่
ไม่ ที่บ้านมีสามอัน
อันนี้อีหยังมานี่คะ
ไส้อั่ว
10,000
ได้ 10,000 มี 13 18 เอาบ่อั่ว
10,000
เอาหยังได้หยัง เอาอั่วใช่เลย
นางงาม
10,000 อย่าไปโจกไอ้
ตลาดหลัก 35 อยู่นำเอาหงมาให้รับจ้า เอียเบอร์ปลาทู สรุปไม่จังเหรอ
ปลาทูพุ่น ไปตลาดเด้อพี่น้อง ไปกับน้องชายนี่ ເອົາໂລໜຶ່ງໂລດ.
เอาโลหนึ่ง
เอาตั้ง 18 บาท.
เอานี่
15 เอา 15 บาท.
โดย
อันนี้แพ็คเท่าไหร่ปะ อันนี้ได้เท่าไหร่ปะเนี่ย ฮะ 21. บ่กระสิกเจค่ะ ไปตลาด เอ็นมากระสิกเจ เอ็นมา เงินทอน แล้วแต่ แล้วใช้มือจ้างเบะ 10 บาท
ไปจามัวอาบัง
เอ๊ะ
มาเท่าไหร่เนี่ย
5,000 กีบ
เอามัดลง
ไปหาซื้อน้ำหวานปะ คุณอยากกินน้ำหวาน ไปซื้อน้ำหวานปะ
ไป
เอ๊ะ แล้วก็ 5,000 น้ำปะเตย
ขายจั่งใดบ่นี่นะ
5,000 กีบ
5,000 บ่
เออ
ที่ได้กี่
แล้วกล้องนี่บ่
อันนี้คือกันหมดบ่
อันนี้วีซี
วีซี เอาไป
โอ้ย เออ 5,000 อันนี้ อันนี้เนาะ
เออ